วันนี้ผมซื้ออุปกรณ์ตัวช่วย ตัวหนึ่งมาในการตรวจเช็คเรื่อง ระบบสายไฟรถยนต์นะครับ ไฟ นะครับ ใช้ตัวนี้ ในการตรวจเช็คช่วยได้นะครับ มันคืออะไรตัวนี้อ่า มันคล้ายๆ test lamp ที่อยู่ในบ้านเราที่ที่ใช้ในบ้านเรานะครับ ก็คือมันจะมีไฟโชว์ถ้า มีกระแสไฟบวก แล้วก็ลบ จะมีไฟโชว์ขึ้น โอเค อย่างแรกเราจะเช็คว่า จุดที่เราสงสัยเนี่ยสายไฟต่างๆ ตรงนู้นตรงนี้ในรถเนี่ยมันเป็นไฟบวกหรือเปล่า มันมีไฟมาไหม ผอมโมดิฟาย ครับผมสวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับอ้วนผอมโมดิฟาย นี่ วันนี้ผมซื้ออุปกรณ์ตัวช่วย ตัวหนึ่งมาในการตรวจเช็คเรื่อง ระบบสายไฟรถยนต์นะครับไฟ นี่มันต้องเป็นรถยนต์เป็นมอเตอร์ไซค์เป็นไฟที่เป็นไฟ DC กระแสตรง สิบสอง โวลต์นะครับใช้ตัวนี้ ในการตรวจเช็คช่วยได้นะครับ มันคืออะไรตัวนี้อ่า มันคล้ายๆ test lamp ที่อยู่ในบ้านเราที่ที่ใช้ในบ้านเรานะครับ ก็คือมันจะมีไฟโชว์ถ้า มีกระแสไฟบวก แล้วก็ลบ จะมีไฟโชว์ขึ้น เอ่อวิธีใช้งานก็เดี๋ยวเราไปสาธิตกันเลยว่ามัน เป็นยังไงนะครับ คุณภาพตัวนี้จะแบบอย่างดีหน่อยนะ แต่ไม่ใช่แบบอย่างถูกมาก โอเค อย่างแรกเราจะเช็คว่า เอ่อ จุดที่เราสงสัยเนี่ยสายไฟต่างๆ ตรงนู้นตรงนี้ในรถเนี่ยมันเป็นไฟบวกหรือเปล่า มันมีไฟมาไหม มีไฟมารอไหม เป็นไฟบวกหรือเปล่านะครับ วิธีเช็คก็คือ ที่เขาทำมาให้เนี่ยก็คือตรงนี้เป็น ตัวที่เราจะไปหนีบกราวกราวของรถหรือหรือขั้วลบนั่นเอง เอ่อ อ่ะทีนี้เรามาหาขั้วลบก่อน ขั้วลบหรือกาวน่าจะเป็นพวกตัวถังนะที่เป็นเหล็ก ที่เป็นเหล็กเป็นอะไรประมาณนี้ อ่าผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นกราวอ่าเดี๋ยวผมลองหนีบดูนะ กราวหนีบดูนะครับ ปุ๊บเสร็จเดี๋ยวเราไปเทสดูก่อนว่าอุปกรณ์ใช้งานได้นะ เสียบเข้าไปปุ๊บ ลองจี้ตรง ขั้วบวกดูก่อนว่าไฟมันจะขึ้นไหม อ่าติดแล้วติดแล้วใช้ได้ใช้ได้ เป็นไฟแบบนี้อ่าแบบนี้ อ่านี่นี่ ถ้ากลางคืนน่าจะชัดกว่านี้นะตอนนี้ก็ แสงจะเบานิดนึง อ่าแบบนี้ แต่ว่าอุปกรณ์โอเคถูกต้องใช้ได้ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาเช็คสายไฟกันดูว่าเฮ้ย สายไฟเนี่ยมันมีไฟมาหรือเปล่า อ่าอ่าลองมาจิ้มตรงนี้ดู อันนี้ไม่มี มีอ่ะ อันนี้มีไฟมารอ อ่ะไฟมาแล้ว อันนี้คือมันบอกแล้วว่าเอ้ยมีไฟจ่ายมาแต่ มันไม่ได้ละเอียดเหมือนมิเตอร์ที่ว่าบอกว่ามีไฟมากี่โวลต์อะไรแบบนี้นะครับ นะครับอันนี้เป็นเช็คช่วยกันเช็คเบื้องต้นเฉยๆอ่า และมีไฟบวกมารอ ประมาณนี้นะครับ ก็โอเคนะผมว่ามันก็ เอ่อ ในกรณีที่เป็นว่าเราต้องเช็คสายไฟหลายๆเส้นแบบพวกนี้ฮะก็ อย่างเงี้ย มันก็จะง่ายหน่อยจิ้มเข้าไปอย่างนี้ อันนี้อ่ะไม่มีไฟมาเลย อันนี้มันเป็นเซ็นเซอร์ของเครื่องยนต์นะผมว่ามันน่าจะต้องมีการเปิดกุญแจเดี๋ยวผมลองเปิดกุญแจ ดู ว่า เปิดซิกุญแจดูนะดูอ่ะอันนี้น่าจะมีไฟมาบ้างแล้วเดี๋ยวลองดูสิ ไม่มียังไม่มีนะ อ่ะ นี่ เนี่ย นี่ไฟมานะเนี่ยแต่ว่าสังเกตว่ามันอ่อนมากแสดงว่า อาจจะเราสันนิษฐานว่ามันน่าจะไฟมันไม่ถึงสิบสองโวลต์โวลต์โวลต์มันมาเบา ไฟมันก็เลยติดอ่อนเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าเราต้องการนี่ก็ติดนะติดเบามากเนี่ยนิดนึงนึง ทีนี้ถ้าเราจะเช็คละเอียดเนี่ยก็ต้องเป็นใช้มัลติมิเตอร์แล้วนะครับเป็นตัวเลขวัดละเอียดขึ้น แล้วก็อย่างที่สองประโยชน์ของมันอย่างที่สองนะ นอกจากเช็คไฟบวกเนี่ยผมว่ามัน เช็ค ground ได้ด้วยว่า จุดที่เราสงสัยสายไฟบางเส้นที่เราสงสัยนี่มันเป็น ground หรือเปล่าวิธีการ หนีบ ตรงเนี้ยเมื่อก่อนเราหนีบ ground ตรงนี้เราเราสลับกันแล้วเรามาหนีบตรงบวกแทน หนีบตรงบวกแทนนะครับแล้วเราก็เอาปลายเนี้ยไปจิ้มในจุดที่เราสงสัยว่าเอ้ยมัน มันเป็น ground หรือเปล่า นะครับเช่น ตัวถังรถ มี ground มาถึงน็อตตัวนี้ไหม อ่ะ ground มาถึงนี่ ground มาถึงนี่ขั้วลบมานะตัวนี้มาไหม มา กล่องนี้มาไหมมา ตรงนี้มีไหม ไม่มี ไม่มีอ้าวทำไมไม่มีอ่ะ ทำไมไม่มี มันติดสีอยู่ มันน่าจะติดสีอยู่นี่ไฟมันก็เลยไม่สามารถไหลผ่านจากตัวถังมาที่น็อตได้ นะครับมานี้นะ กราวเนี่ยอันนี้กราวแน่นอนขั้วลบเครื่องยนต์ เครื่องยนต์เห็นไหมอ่าไม่ติด ไม่ติด เครื่องยนต์เนี่ยจริงๆอ่าติดแล้ว แสดงว่าน่าจะติดสารที่มันเคลือบเคลือบผิวอยู่นะเป็นบางอย่างเรา อันนี้อันนี้ อ่าเนี่ย ต้องจิ้มจิ้มไปถึงเนื้อเหล็ก ครับ โอเคนะมันก็ โอเคนะผมว่าใครที่ชอบเช็คไฟรถยนต์ เอ่อหรือจะต่ออุปกรณ์นู่นนี่เพิ่มเติมอะไรเงี้ยมีตัวนี้ก็น่าจะสะดวกดี ทำงานคนเดียวได้ ทำงานคนเดียวได้สบายครับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวจบไปเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับผมให้ช่องของเราเอ่ออ้วนผอมนะ โมดิฟาย นะครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวมีอะไร แปลกๆเจ๋งๆเดี๋ยวมาให้ดูอีกที สวัสดีครับผม